สบายดีเอฟซีมุนีมีเมนูน้ำเสนอพี่น้องปลาบูนึ่งมะนาวกับปิมปลาบูหยักษ์พี่น้องใส่น้ำงามเลยเนาะพี่น้องไอโลสองโลเลยตัวเดี๋ยวฟังลาโฮยังอุดมสมบูรณ์พี่นเนาเน็ดลาบเน็ดลาบแล้วก็ได้สีมันหลายพี่เนาะปลาบู đi nỉ lột nướng xi thịt hăng chiệt đi nó bàn tháp bạc mừng cảm lấy không say đi nó đi đã có mà hiện đẹp này đi nó đấy say đi một lúc 2 lô đi nó tôi nói gì mọc não còn หลังจากวัวเสกเก็ดพี่น้องเขาไปเฮ็ดขั้นขั้น,นแบบนี้พี่น,น้องนี่ประมาณสองโลนี่ไซส์นี่พี่น้องก็เต็มหม้อ,อแต่ครับสีสันเวลาห่อต้มเนี่ยซีมันจะพุพี่น,น้องเฮ็ดในป่านี่จะากโบโบอยะคงเป็นตูเป็นตูขึ้นเก้ามสีสันก็เริ่มมากลลวพี่น้อง ขาจำหน่อยเลยพี่น้องเบต้มน้ำกันว่าสีสันสิเป็นังยู่เฮ้ยใส่งามเลยพี่น้องนะกะน,นึ่งใส่กันต้มใส่เกลือเป็นนัวแล้วครับกับยังเอาแจ่วมะระใส่แล้วก็ใส่ปลาสำ็จเลยพี่น้องเนหัวใจรอแป๊บนึงพี่น้องเลยจะน้อยมาแต่งมานั่นน้ำกันมาแว่ ทีสันประมาณนี่แหละพี่น้องพองหองตักออกมามันจะเปื่อยพี่น้องเลยก็ลอกไปเฮ็ดกินเบิ้งผู้ใดแถวใดก้าเจ้ามันได้นาะพี่น้องเนาะสำหรับฟลาบู่เรือจานพี่น้องขอโทษขอภยัยน้ำสีสันพี่น้องเลยละลืมละออกไปเป็นครึ่งชั่วโมงมาเบิ่งเลยมันละ มาต่อโดยเมนูปิ้งพี่น้องบ้านอันนี้ก็ใส่โลกลัวพี่น้องอโอ้ยสีสันปลากเจ้าสีแห้งข้างมันอันนี้ซอสเก็บพี่น้องซอสเก็บออกแล้วเพราะว่าปลากเจ้าดีโบได้ทิพย์ยังละทำไมปิ้งเราจะค่อยพริกเก่าพี่น้องอ่ะปิ้งเซฟไฟอ่อนๆอันนี้แหละพี่น้องกระซิประมาณนี่แหละเครื่องซีนปักหลายๆพี่น้อง อ่ะฉะนัมาพ่อปัดซุกปัดเดียวเลยพี่น้องเนี่ยมาแล้วโซมองฝ่ายพี่น้องใส่เวลาปีกเงาเข้มขับใจเอฟซีทุกคนเนาะโซมประกาศพี่เนาะวัดเลยดิผู้ดใดเข้าแวโซมแวะติดตามเข้มขับใจสำรับทีิปนี้เอาสั้นๆสำน,น,น,นี้เลยพี่น้องมื่อหน้าพ่อกันไหมสบายดีขอกินก่อน